ครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ
มาเข้ากองละครกันเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้ Energy เป็นไงคะ
โอ้ Energy บอกเลยว่าเกินร้อยครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่คิวนี้นะครับ Energy เกินร้อยทุกคิวครับ
ครับผม
ใช่
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นคิวที่ 12 กันแล้วที่
ครับ
13
โอ้
ใช่
ครับผม
เมื่อกี้เช็คเฉยๆว่าทุกคนตื่นหรือยัง
แสดงว่า energy ไม่ drop
ไม่ drop เลย
โอเค
ครับ
ครับ
13ครับ
เป็นไงบ้างพอคิวที่ 13แล้ว
ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
คิว
การทำงาน
ครับผมก็เข้มข้นขึ้นดูคิวเลยครับผมแล้วก็แต่ละคิวเราก็จะมีการถ่ายทำซีนที่แบบค่อนข้างสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันมากๆครับผม
แนะนำตัวกันหน่อยใครรับบทอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับผมรับบทเป็นไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับรับบทเป็นคลามครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกันธนวัฒน์นะครับ ผมรับบทเป็นภูผาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม pakvarayu นะครับ ก็รับบทเป็นเจ้าครับ
ครับ สวัสดีครับ montaechin นะครับ รับบทเป็นวายุครับ
ครับ
สวัสดีครับผม UfaNattawat ครับ รับบทเป็นเปรมครับผม
ครับผม Twoworlds ครับโลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับผม
นี่
ครับผม
อ่ะเล่านิดนึงเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผมก็เป็นโลกคู่ขนานครับผมที่มีความสลับซับซ้อนนิดนึงเนอะแล้วก็ จะเหมือนคลามครับผมบังเอิญข้ามไปอีกโลกหนึ่งครับโดยความบังเอิญครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับตัวละครที่
เหมือนกัน
ที่เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวกันครับผมก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆ
บอีกโลกหนึ่ง ครับ
มากมายครับผมกับภารกิจของน้องคลามครับผมว่าจะสำเร็จไหมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ครับ
ใช่
มีอะไรจะเสริมไหมน้องคลาม
นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของความรักของคลามแล้วกันครับ
ครับ
กับเขาจะมีสองโลกด้วยกัน ซึ่งในโลกแรกเขาก็จะมีคนรักของเขาครับ ชื่อว่าภูผา
ครับผม
แต่ว่าวันหนึ่งภูผาก็เสียชีวิตครับผม
ตุเย่ครับ
ใช่ครับ
ตุเย่วาตานาเบะ
ทำให้ไอโกะเฮ้ยไม่ทำให้น้องคลามอ่ะเสียใจมากๆครับที่เขาต้องสูญเสียคนรักไปใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะ
ได้ warp มา
ได้ warp มาครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคจบ EP 1แล้ว EP 2ต่อเลยครับ
เอ้ยยัง
ยอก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 
EP 2เริ่มที่
นิดหน่อยไม่ได้เลยนะนิดนึงไม่ได้เลย
ยอก
อีกนิดเล่าแล้ว
อ่ะยังไงโลกสองเขายังไงฮะโลกสองเขายังไง
ก็พอข้ามไปที่โลกสองแล้วครับผมก็ตื่นขึ้นมาเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ย
ครับ
อย่างที่เห็นในตัวอย่างหนังที่เห็นในตัวอย่างครับผมก็เรื่องราวจะเป็นไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวฮะสนุกมากแน่นอน
เออ
ครับผม
ใช่
มันมีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไง พอเป็นแฟนตาซีแล้วเล่นยากไหมแต่ละคน
อืม
มันมีอะไรยังไงไหม
เหมือนแต่ละคนจะมีบุคสอง character อย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าในแต่ละโลกเนี่ย อย่างพี่ไทยครามเองแล้วก็ภูผาแล้วก็วายุเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกันครับ
อ๋อ
ความโหดความเหี้ยม ความเป็นตัวละครเนี่ยจะต่างกันครับ ดังนั้นก็จะมีมิติของการแสดง แล้วก็ทำให้ทุกคนก็จะเข้มข้นไปด้วยครับ
อืม
โลกหนึ่งก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าโลกสอง
อ่า
พอโลกที่สองเนี่ยครับความเข้มข้นความโหดเหี้ยมอาจจะลดลงมาบ้าง มีความอ่อนหวานอ่อนน้อม อะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ แล้วก็เร็วๆนี้ติดตามได้ที่ iQIYI เท่านั้น
ครับ
แสดงว่าใกล้
อันนี้พูดได้
แสดงว่าใกล้
ใกล้แล้วฮะ
เกิน
ครับ
เกินครึ่งทางมาแล้วครับ
ใช่ครับ
เกินครึ่งทางมาแล้วครับก็จริงๆก็เกินครึ่งทางมาแล้วเนอะแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะมีสุดที่ประมาณกี่คิวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าก็จะมีแบบเพิ่มเติมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆฮะก็แต่ที่ผ่านมาที่ถ่ายทำมาก็สนุกมากๆครับแล้วก็เริ่มสนิทกับทีมงานมากๆแล้วด้วยแล้วก็ทำให้แบบเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับแล้วก็ถึงซีนที่จะเครียดเนอะในเครียดแต่ว่าหลังกล้องก็เป็นอะไรที่แบบเฮฮา
ครับผม ใช่ ครับ
happy มากๆใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่แม็กซ์คะวันนี้คุณดูมีแบบมีรอยแผล
ครับ อ้าววิเห็นกันเหรอครับ
ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นอะ
ผมอุตส่าห์ปิดไว้อยู่นะเนี่ยครับผมก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง character แล้วกันครับผมก็ยังไม่อยากแบบพูด
พูดเยอะ
spoil เยอะเนอะแต่ก็อยากให้ไปดูในเรื่องมากกว่าครับ แล้วก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนครับ แล้วก็ที่นี่ที่แรกครับ แล้วก็
อืม
ยากพอสมควรฮะแต่ว่าก็สนุกมากครับ เพราะว่าพี่พี่เขตครับผมพี่เพชรนะผู้กำกับนะแล้วก็คอยให้คำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับ character ครับก็ทำให้รู้สึกว่าทำออกมาได้ flow แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ
ครับผม
จริงครับ
จริงจริง
ใช่แต่ดีแล้วแหละอย่าไปเล่นเป็นไทยโลกหนึ่งให้คนอื่นเขารู้เยอะเลย
อะไรฮะ ครับทำไมอ่ะ
ใช่มัน
มันโหด
สงสารเขา
อุ๊ยบางคนอาจจะชอบก็ได้
เออ
มีคนชอบแนวซาดิสเหรอครับตอนนี้
ซาดิสอะไรซาดิสอะไรเนี่ย
แสดงว่าแต่ละคนมีปักใช่ไหมว่าตัวเองชอบโลกไหนในละครอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
จริง ๆ ผมไม่ได้มีปักนะครับว่าชอบโลกไหนเป็นพิเศษ แต่ว่าผมกลับมาว่าเสน่ห์ของแต่ละโลกไม่เหมือนกัน
เออ มิติของแต่ละโลก
ใช่ครับผม
อืม
ใช่
อยากให้จับตามองโลกไหนเป็นพิเศษ
สองโลก
สองโลกเลยครับ
ใช่
เพราะเราเล่าทั้งสองโลกเลย
เพราะว่าถ้าจับตามองโลกหนึ่งเดี๋ยวงงโลกสอง
อ่า
ไม่แต่ว่า
ถ้าไปจับตามองโลกสองเดี๋ยวงงโลกหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าหลักๆแล้วคือ ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราเจอโลกโลกหนึ่งแล้ว
อ่า
ยังไงมันก็ต้องมีการข้ามไปอีกโลกหนึ่งเนาะ
ครับ
มันจะเป็นเรื่องที่ต่อกัน
ครับ
ดังนั้นคุณจะพลาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าเราเห็นโลกหนึ่งปุ๊บยังไงมันก็ต้องต่อไปโลกสอง
ใช่ ใช่
ใช่
ดูโลกสองปุ๊บเอ้ยโลกหนึ่งเป็นไงก็อาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่โลกหนึ่งอีก
ใช่
ใช่ เพราะงั้นเวลาตอนที่ซีรีส์ on แล้วเราต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ
ใช่ครับ แน่นอนครับผม
เพราะเราจะได้เข้าใจเรื่องราวของทั้งสองโลกเลย
ครับผม
และสามารถติดตามได้ในไอชีอีนะครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เอออยากรู้บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ บอกว่าสนุกสนานกันทำอะไรกันบ้างคะในกอง
ครับบรรยากาศก็แล้วแต่วันฮะบางวันแดดร้อนบางวันเย็นบางวันฝนตกครับผม
อะไรอ่ะ
เขาถามเรา
อ๋อโอเคครับครับอุ้ย แค่มัน feel แบบ feel สนิทกันมากๆครับผมทั้งทุกบทบาทของทีมงานนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆครับมีการคุยเล่นกันสนุกสนานมากๆครับแล้วก็ช่วยเหลือกันครับไม่มีอุปสรรคใดๆ อย่างเช่น มีลมแรงฝนตกหรือว่ามีใครทำผิดพลาดอะไรต่างๆฮะก็ช่วยกันเหลือแก้ไขครับไม่แบบทุกเฮน friendly มากๆครับเป็นกองที่สนุกแล้วก็
วุ่นวายด้วย
มีความสุขมากวุ่นวายด้วยครับที่ได้มาถ่าย
ครับ
วุ่นวายแต่ happy ไง
ใช่
สนุก
ใช่ครับ
เป็นวุ่นวายที่สนุกครับ
มีความสุขทุกครั้งครับผมที่ได้มากอง Two Worlds
ครับ
พร้อมที่จะตื่น
โดยเฉพาะเวลาไปบุกป่าฝ่าดงกันแบบว่า
อุ๊ย
โอ้ชอบมาก
ชอบมากเหรอ
ชินแล้วฮะ
อืม
เหมือนกับเอ้ยชีวิตหนึ่งเราได้เข้าป่าก็รู้สึกว่าเริ่มชินกับมันบ้าง คิดว่าอาจจะต้องมีบ้านตากอากาศแบบกลางเขาสักหนึ่งหลังแล้ว
ครับ
อะไรงั้นไป
สามารถทำได้เลย
โอ้โหโอ้โห
นะครับ จริงเหรอฮะ
ครับ
โลหน้าต้องโหดกว่านี้หรือเปล่า
ครับ
โอ้มันมีไม่มีโหดกว่านี้แล้วครับเพียงพอแล้วครับผมเพียงพอแล้ว
ชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบแต่บางครั้งเราก็มีการพอบ้าง
ครับ
นะครับอันนี้อร่อยแล้วก็เอ้ยเราต้องอยากกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่แต่ก็ดีนะครับ มันทำให้เราทำให้คนผู้ชมอะครับสามารถได้เห็นโลต่างๆ ว่ามีความสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรายังไม่รู้จักหรือว่าที่เรายังไม่เคยไปได้แบบเอามา present ให้ทุกคนได้เห็นครับผม
แอบ spoil เลยว่าสถานที่ที่เราไปถ่ายเนี่ยสวยมากๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือแบบบางครั้งอ่ะไม่ต้องเซตไม่ต้องอะไรเลย แค่ scene แบบ montage แบบมองวิวเห็นวิวอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
คือแบบโหคือนึกว่าสร้างขึ้นมาจากแบบคอมอะไรอย่างงี้ได้เลยอ่ะผมแบบ
สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยสวยจริงครับ
ใช่ก็คือแบบเราเก็บวิวทิวทัศน์สวยๆของประเทศไทยหมดเลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำตกภูเขาในป่า หรือแม้กระทั่งในถ้ำครับผมก็บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็น
เฮ้ย อะไรนะเมื่อกี้
อะไรก็พูดถึงธรรมชาติไงครับ
อ๋อ โอเคโทษครับ
ครับ
แฟนๆไปตามรอยได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ตามได้ฮะ
ใช่ครับ
ถ้าดูออกว่าที่ไหนครับ
อุ๊ย
เราจะไม่เฉลยเขา
อาจจะดูออกก็ได้นะ
แต่อยากให้ไปจริงๆครับเพราะว่ามันสวยทุกที่จริงๆ
เพราะมันก็มี signature
แล้วก็ความธรรมชาติคือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเนอะที่เราแบบว่าได้เข้าถึงธรรมชาติ แล้วมันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับสำหรับเราทั้งหมดเลยนะ อย่างตัวผมเนี่ยใหม่มาก ในความเป็นธรรมชาติ
ของผมด้วยเรื่องแรกเลยที่แบบเข้าธรรมชาติ
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน feel มันฟินไปกับมัน
อืม
พอผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า พอคนได้ดูอะครับ มีความเห็นโลกแตกต่างกันในโลกหนึ่งและโลกสองเขาจะอินไปกับมันแล้วก็อยากไปสถานที่ที่เราไป เพราะว่าสถานที่เราไปบางทีเรายังไม่เคยไปเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นอะไรที่แบบนี่แหละ
แบบพอไปถึงแล้วแบบเฮ้ยว้าวอยู่นะว่าแบบประเทศไทยเรามีแบบที่สวยๆอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับใช่
พรุ่งนี้ดูเลยได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
ผมก็อยากดูเลยเหมือนกันครับ
ผมก็อยาก
แต่ว่าต้องอดทนรอสักหน่อยครับผม
อีกนิดเดียว
รอดูพร้อมกันดีกว่า
อึดใจเดียวอึดใจเดียว
ครับผมใช่ครับ
เราดูพร้อมกันดีกว่า
ดูพร้อมกันสนุกกว่า
ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับผมห้ามพลาดนะครับ ถ้าไม่ดูผมก็จะงอนนะ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
งอนหมดเลย
งอนหมด
จริงๆนะ
นอยหมด
พูดจริงๆนะ
แล้วถ้าโดนพี่ไทยงอนนี่คือน่ากลัวมากด้วยนะครับ <laughs> ดูแผลก่อน
โยงและอันนี้
จริงครับ
เราไม่เกี่ยวละ
แผลนี่มันไม่ใช่มาจากอะไรนะมาจากการเข้าป่าแล้วแมลงก็คันครับ
อ๋อ
คุณเกาแรงเหมือนกันนะ
เกาแรงครับผม
เกาแรงอยู่นะ
อยากพาไปตัดเล็บเลย
ถ้าพี่แม็กอยากให้ดูขนาดนั้นต้อง
ครับ
มาแบบ character พี่ไทยหน่อยสิ
เฮ้ย
ห้ามพลาดนะครับ Twoworlds โลกสองใบใจดวงเดียว on ที่ไอฉีที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ดูนะ โกรธ
เออ
โกรธ
ทำไมมันน่ารักวะ
เออ มันยังดูน่ารักอยู่เลยอ่ะ
แปลกๆอ่ะ
ผมว่ายังไม่ใช่พี่ไทย
เอางี้ถ้าอยากเห็นความโหดเหี้ยมของพี่ไทยเราติดตามดูในซีรีส์ดีกว่าชัดเจนกว่านี้แน่นอน
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ดูจะงอนพี่ขอตั้งงอนทีละคนได้ไหม
เฮ้ย
งอนละ
ได้สิครับ
เริ่มจากที่ใครก่อน
เรื่องที่ผมเลยเดี๋ยวนึกไม่ออก
จัดไป
นึกไม่ออก
อ่ะเปิดก่อนได้เปรียบแล้ว
แต่ไม่ดูจริงๆหรอครับ
อุ้ยตายแล้ว
ว้า
น่ารักปะ
น่ารัก
สว่านเลย
ได้อยู่เนาะ
ครับ
อันต่อไปใครดีพี่ไทย
อ่ะโอเค ใครไม่ดูนะ งอนละ
เออ
เอาให้มันผิด character มากครับ ต่อเลยดีกว่า ใช่
น้องนัท
จริง
อ๋อ
ครับ
จะไม่ดูกันจริงหรอ งอนเรา
เออ เออ ครับ
ครับ
ใครต่อฮะ
ผมแล้วกัน
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
ดูหน่อยนะครับมาดูเจ้าหน่อยครับถ้าไม่ดูอ่ะผมงอนจริงนะ
เล่นเป็นเด็กกันหมดแล้วตอนนี้
ครับผมเรื่องนี้ผมป.2
ใช่ใช่เหรอ
มีอยู่
เอาได้แหละต่อครับ
ครับ
ยังไงฮะอ่ะคุณ
ช่วยดูกันด้วยนะครับ
เฮ้ย คุณมายุ
มานิ่ง
สุดท้ายหนักสุดเลยนะ
ใช่ไง
ๆอยู่ป้า
งอนนะหนึ่งสองสาม
ช่วยดูหน่อยนะ
เออ
ครับ
นะครับผม
ครับ
ครับ
ให้น้องนัทย้ำอีกทีเอา
ครับ
เอ้ยเอาขายเลยเต็มที่
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Twoworlds โลก2ใบหัวใจดวงเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปประมาณ 50% กว่าๆได้แล้วครับผม แล้วก็ทุกคนจะได้รับชมภายในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนวันที่ 21 ครับ
ครับ
ครับผม
ทาง iQIYI เท่านั้นนะครับผม
ครับ
ก็ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็ใครติดตามอัปเดตต่างๆนะครับผม Twoworlds มี account ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ